ภาวนาเริ่มต้น ฝึกให้ได้จิตผู้รู้ก่อน พอเราได้จิตผู้รู้เราก็เรียนรู้จิตไป จิตมันทำงานทำหน้าที่ รู้รู้อะไร รู้กายรู้เวทนารู้สังขารทั้งหลาย เราก็รู้ไปจนจิตมันเข้าสู่ความเป็นกลาง แล้วมันก็ทวนกระแสเข้ามาถึงตัวผู้รู้ แล้วก็แหวกตัวผู้รู้ออกนะ เข้าถึงตัวธรรม ก็คือจิต ที่พ้นจากโลกนั่นแหละ งั้นการปฏิบัติ เราเริ่มที่จิต ปฏิบัติที่จิต แล้วจบลงที่จิต จิตผู้รู้ถูกทำลายไปนะนี่ก็เรียกว่าจิตมันจบแล้ว ถูกทำลาย งั้นการปฏิบัตินะ รู้ที่จิตนะเริ่มต้นที่จิตรู้ที่จิตแล้วก็จบลงที่จิต ตรงที่รู้ที่จิตนะ จิตจะไปรู้ กายก็ได้เวทนาก็ได้สังขารก็ได้แต่มีจิตเป็นผู้รู้อยู่ นะ แล้วจิตพอมันไปรู้กายรู้เวทนารู้สังขารนะเกิดปฏิกิริยา เกิดยินดียินร้าย ให้เรารู้ทัน นะ รู้ไปจิตจะเป็นกลางมีสติรู้ไป เป็นกลางด้วยสติไป รู้ซ้ำแล้วซ้ำอีกในที่สุดก็เป็นกลางด้วยปัญญาพอเป็นกลางด้วยปัญญาแล้วจิตก็รวมลงที่จิต อันนี้อัปปนาสมาธิเกิดจิตรวมลงที่จิต แล้วจิตก็พิจารณาจิตเห็นสภาวะภายใน ทำงานขึ้น 2-3 ขณะ แล้วจิตก็วางจิต พอจิตวางจิต จิตก็เข้าถึงธรรม ให้การปฏิบัตินะทิ้งเรื่องจิตไม่ได้หรอก เริ่มจากจิตใช่ไหมมีจิตเป็นผู้รู้ เอาจิตที่เป็นผู้รู้ไปเจริญปัญญา เจริญปัญญามากเข้าจิตก็รวมลงที่จิตเอง เข้าอัปปนาเข้าของมันเองอ่ะเพราะมันไม่มีความยินดียินร้ายแล้ว แล้วมันก็มาตัด กิเลส ที่จิต ที่มรรคจิต สัมผัสพระนิพพานด้วยจิตเรียกว่าผลจิต เรื่องของจิตเท่านั้นนะ งั้นจะชอบ เรื่องจิตหรือไม่ชอบเรื่องจิตก็ทิ้งเรื่องจิตไม่ได้ ครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่หลวงปู่มั่นท่านถึงบอกได้จิตก็ได้ธรรมไม่ได้จิตก็ไม่ได้ธรรม ธรรมนี้ไม่ได้ทอทหารสระอำนะ ธรรมะ ได้จิตก็จะได้ธรรมะไม่ได้จิตก็ไม่ได้ธรรมะหรอก งั้นจิตนั้นเป็นกุญแจของการปฏิบัตินะ